แบบง่ายๆที่แบบว่า ส อ่า สำหรับถ่ายรูปมาใหม่ ๆ นะคะ แล้วภาพมันอาจจะมืด เกินไปนะคะ ก็มาปรับแต่งรูปภาพได้เลยนะคะ เริ่มจากนำรูปนะคะที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็นอันนี้ อันนี้ หรืออันนี้นะคะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ มาปรับรูปนะคะ แล้วก็ลากไปเปิดนะคะ เดี๋ยวรอมันเปิดให้แป๊บหนึ่ง อ๋อ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้รูปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่งนะคะ ซูมรูปนะคะ เพื่อดูความละเอียดนิดหน่อยนะคะ ซูมเข้าซูมออกได้ ทีนี้เนี่ยเราก็เลือกเป็น Control M นะคะ ให้รูปเป็นสว่างขึ้นจะเป็นเมนูนะคะ เป็นเครื่องมือ curve นะคะ แล้วเราก็ลากตรงนี้นะคะ คลิกที่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ มันจะสว่าง เดี๋ยว เอ่อ เปรียบเทียบรูป สอง รูปดีกว่า เป็น before กับ after นะคะ ทำเป็น สอง อันก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องมือ curve นะคะ curve แล้วก็ลากอันนี้นะคะ แล้วก็ลองเซฟดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปที่ปรับแสงแล้วนะคะ ปรับแสงกับไม่ปรับแสงนะคะ รูปต่อมานะคะ อาจจะเป็น อ่า อันนี้นะคะ แล้วเราก็กดคีย์บอร์ดนะคะ Control M นะคะ แล้วก็เลือก แล้วก็ลากเมาส์ไปทางนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็ปรับขึ้นก็คือสว่างขึ้นนะคะ ถ้าเอาลงมาก็คือจะมืดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค เอาใหม่นะคะ แล้วก็ Control M นะคะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ มันก็จะสว่างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะปรับสีด้วยนะคะ สีแล้วก็ความสว่างเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นการปรับรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใหม่ อืม เดี๋ยวลองปรับใหม่ดูนะคะ เมื่อกี้อาจจะสีอาจจะแตกเกินไปนะคะ แล้วก็มีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งก็คือ Control U นะคะ เป็น เป็น Heal ส